สวัสดีครับเข้าสู่รายการข่าวฟ้าวันใหม่ผมสันติสุข มะโรงศรีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเบิ้มประชาไท ธนณรงค์นะครับสวัสดีน้องสันติสุขฮะ
สวัสดีครับ
เมื่อคืนฝันดีไหม
เมื่อคืนไม่ฝันเลยฮะ
ไม่ฝันเลยฮะไม่นอนเหรอฮะ
นอนแต่ไม่ฝันฮะ
นอนแต่ไม่ฝันนะครับอ่า
ทำไมฮะ
ก็วันนี้วันที่สิบหกกุมภาพันธ์วันจันทร์วันหวยออก เออไม่ฝันแล้วจะทำไงอ่ะจะจะแทงตัวไหนล่ะ
อ๋อ ชวนมอมเมาแต่เช้าเลยเหรอฮะ
ฮะ อันนี้คือไม่ได้มอมเมาฮะมันเป็นเรื่องปกติฮะ
ฮะ
ถึงไม่มอมก็เมาฮะ
รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
ก็ไม่รู้สิคนเรามีความหวังนะ
ครับ
เออมีความหวังเดือนละสองหน
อ่ะ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไป
ดิ้นกันต่อไปดูอันนี้สิดูนี่สิดูนี่สิดูนี่สิอ่ะ
ครับ
ดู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 ขูด นะฮะ
คืออะไรฮะ
อ้าวก็เรือเก่าเรือโบราณขูดหาหวย
อืม ไม้ตะเคียนด้วยเปล่า
เดลินิว
ถ้าจะให้ขลังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไม้ตะเคียนด้วยนะฮะ
อาตะเคียนโบราณ
น่าเห็นไหม
เห็นไหม <laughs> อ้าวเนี่ยบอกว่าไม่สนใจไง
มาครบอันนี้ผมเดาเลยนะอันนี้ด้วยความสัตย์จริง
เหรอ ฮะ
คือมันเป็นสตอ
มันอยู่ในสายเลือดหรือเปล่าไม่
มันเป็น story
นะฮะ
วิธีการปูเรื่องให้มันขลังเนี่ย
อืม
อ่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีมาบอกว่า มีคนไปเนี่ยแล้วก็เห็นเงาเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
มันจะขลังขึ้นไง อ่า
อันนี้ที่อำเภอธัญบุรีปทุมธานีแต่ว่าในข่าวนี่
ที่ไหนฮะ อ๋อ
คือระระบบระบบการบรรยายภาพเนี่ยผิดเลยนะฮะ
ครับ
ของเดลินิวบรรยายภาพผิด
ทำไมครับ
เพราะว่าถ้าบรรยายภาพนี่ต้องบอกด้วยว่าเขาขูดเจอเลขอะไร
อ๋อ
นะฮะแต่ว่าไม่ได้ระบุเอาไว้ว่าขูดเจอเลขอะไรนี่บรรยายภาพผิดพลาด
อย่าง อย่างนี้ก็เดือดร้อน
เดือดร้อนสำหรับคนซื้อหนังสืออ่าน
พี่เบิ้มอีก ต้องไปเอง
<laughs> ต้องไปขูดเองอ่ะใบสามถึงสี่หลักสิบ
อืม ครับ
เลขเด็ดอดีตรัฐมนตรี
มาอีกแล้วฮะเดลินิวนี่ผูกปีกับอดีตรัฐมนตรีคนนี้ฮะ
พี่เข้าใจว่าเขาเขาคงจะมี
พื้นที่โฆษณาป่ะเนี่ย
อะไร barter barter <laughs> barter ระหว่าง
อ่า ครับ
อดีตรัฐมนตรีปรีดาพัฒนาถาบุตร
เจ็ดเจ็ดหลักเจ็ด
ฮะ
เจ็ด
เอามาจากไหนอีก
เดาเอา
อ่า เอาเจ็ดเจ็ดในฮิตนะ
เอาทะเบียนรถคุณยิ่งลักษณ์
เรื่องคนคนยิ่งลักษณ์นะฮะ
เพิ่งผ่านได้เรื่องเดียวเนี่ย
อันนี้ในเดลินิวพอในพอในข่าวสดนะฮะ
ครับ
แห่ซื้อเลขมงคลเก้าหกศูนย์
ครับ
จนเกลี้ยงแผงอดีตรัฐมนตรีใบ้อีก คึกคัก
อ่า
สามหลักสิบ
ครับ
สามหลักสิบคือสามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามห้า
ครับ
คือหลักสิบเนี่ย
อ่า
หลักสิบเนี่ยขึ้นต้นด้วยเลขสามนะ
ครับ
แล้วทุกวันนี้
อ่า
ท่านพลเอกประยุทธ์ครับ
ทำไมฮะ
นะฮะ ราคาหวยนะครับ พุ่งขึ้นสูงถึงฉบับละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วครับ
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี้ซื้อนี่รับประกันว่าถูกไหม
ไม่ถูกหรอกครับ
ไม่ถูกนะฮะแต่ทำไมมันแพงแล้วคนยังซื้ออีกเดี๋ยวนี้มันมีหวยเยอะนะอ่าถ้าถ้าเกิดว่าเล่นไลน์ใช่ไหมฮะส่งมาผู้ใหญ่ในกองสลาก
ครับ อืม
บอกมางวดนี้
อันนี้ก็วิธีการสร้าง story อีกแล้วไอ้ประเภทแบบว่ารู้จักกับคนทำงานในโน้นในนี้รู้จักกับผู้ใหญ่ในโน้นในนี้
อ่า แล้วอย่า บอกด้วยนะว่าอย่าส่งต่อ
อ่า
อ่าอย่าส่งต่อนะ
ฮะ
อ่าอุบไว้อะไรอย่างนี้นะฮะ
เนี่ยเป็นวิธีการสร้าง story ในเชิงข่าว
ก็บอกหวยมา นี่เดี๋ยวนี้โอ้โหดูสิ
ต้องรู้ทัน
เลขมงคลนะห้าเก้า เก้าแปดเจ็ด เก้าแปดแปดราคาสูงถึงใบละหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบ เลขที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญเลขพศใหม่ยังซื้อเลขวันตรุษจีนยังซื้อเลยสองหนึ่งเก้า
ผมว่ามันก็คงถูกสักตัวใช่ไหมแล้วตัวไหนถูกก็ดังทีนี้ อ่าก็คือฮากัน เพราะว่าล่อเข้าไป ครึ่งร้อยแล้วมั้งน่ะรวมทั้งหมดน่ะถูกไหมฮะ อ่าแต่ตัวเลขนี้นี่ ไม่ต้องใบ้กันนะครับ สี่หกสี่
อ่า
สองหนึ่งสองสาม
อ่า
สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม คืออะไรฮะ
เอ่อ เอส เอ็ม เอส ของเราแต่ว่าไอ้สองหนึ่งสองสาม
ครับ ฮะ
เอ๊ะ
นี่ยังจะเอาอีกเหรอฮะ ให้ส่ง เอส เอ็ม เอสเข้ามาแสดงความเห็น
<laughs> คือ ไม่ คือถ้าไม่ฝันใช่ไหมถ้าไม่ฝันมันก็ต้องก็ต้องดูว่าเอ๊ะไปเจออะไรเอ๊ะนี่มีไหมนี่เลข
อืม ครับ
ไหนดูมีไหมอ่าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เห็นไหมห้าพันมิลลิกรัม
ฮะ
<laughs> ตีศูนย์ศูนย์ก็ได้นะฮะเห็นไหม
ถ้างั้นก็เสี่ยงโชคไปเถอะถ้าชอบถ้ารักถ้าชอบขนาดนั้นอ่ะไม่ต้องไปรออะไรหรอก
แต่อย่าไป แต่อย่าไปซื้อแพงอ่ะลอตเตอรี่
จิ้มมั่วๆไปอืม
อ่าลอตเตอรี่มันแพงเกินไปนะพี่ว่ามันขายโอเวอร์ซื้อหวยใต้ดินดีกว่า
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปปรับทัศนคติกับคุณสมหมายภาษี <laughs> หาว่า
สิบสิบยี่สิบบาท
ไปเยี่ยงลูกค้ากองสลาก
เหรอ
เออ
โอ้ยก็กองสลากไม่สามารถที่จะดูแลเรื่องราคาได้นี่
ฮะ
ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบอ่ะแต่ว่าคนไทยก็หวังว่ามันจะถูกไงเขายังซื้อกันถูกสุดก็คือร้อยสิบร้อยยี่สิบบาท
อ่า ฮะ ฮะ
นี่ฮะแล้วแม่ค้าอ้างว่าราคาขายส่งก็ใบละร้อยใบละร้อยกับอีกห้าสิบสตางค์โอ้แสดงว่าไอ้พวกไอ้พวกขาใหญ่
ฮะ ผม
กองสลาก
โละไปเถอะไอ้โควต้าน่ะถูกไหมฮะ
อ่า
ไอ้กี่เสือนะสี่เสือห้าเสือ
สี่เสือห้าเสือเจ้าแม่กองสลากนะตรงนั้นน่ะ
นั่นแหละครับเพราะว่าถือว่าคุณเนี่ยบริหารจัดการไร้ประสิทธิภาพโดยสิ้นเชิง
ครับ
ทำให้ไม่สามารถขายราคาสลากได้ตามกฎหมายเนี่ย
ฮะ
คุณบริหารจัดการภาษาอะไรเพราะฉะนั้นคุณทำผิดเงื่อนไขชัดเจนอ่ะ
วันนั้นเขาชุมนุม
เสนอเลยฮะคสช.โละ
เขาชุม
ท่านมีอำนาจตามกฎหมาย
เขาชุมนุมไล่ประธานบอร์ดด้วยประธานบอร์ดกองสลาก
ครับ
ว่าแก้ปัญหาเนี่ยราคานี้ไม่ได้
ก็ถ้าท่านละเว้นไม่ยอมไปจัดการกับคนที่ได้โควต้าแล้วบริหารจัดการไม่เป็นไปตามเงื่อนไขสัญญา
ฮะ ครับ
ท่านก็ต้องไปอ่ะ
อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่ พี่มีวิธีการง่ายๆนะฮะ
เออ
ที่จะจัดการกับบรรดาสี่เสือห้าเสือกองสลากนี้ได้ฮะ
ทำไงฮะ
เอ่อเผาสี่แยกคอกวัวฮะ
<laughs> แล้วมันจะเกี่ยวอะไรฮะ
เขาอยู่ที่นั่น
อ๋อ
เออฮะเผาเลยฮะก็ไม่มีที่อยู่แล้ว
ครับ
เออแก้ปัญหาง่ายๆ
ฮะ
แต่ว่ามันเจ็บหัวใจอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เวลาเราอยากเสี่ยงดวงใช่ไหม
ฮะ
อ้าวเมื่อวันศุกร์พี่ไป งานศพเพื่อนใช่ไหม
ครับเสืออายุเพื่อน
อ่า ฮะ ก็ก็กล่าวว่านะฮะปรากฏว่าแม่ค้าก็เดินมาโอ้แพงเลยนะ
อ่า ฮะ
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบบาท
อ่า
แพงมากเลย นะครับโอ้โหแบบทำไมขายแพงจังป้า
ครับ ก็ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวไม่มีคนซื้อเดี๋ยวเขาก็เลิกขายไปเองไม่ก็ลดราคาเอง
ก็ไม่ก็ก็ไม่ซื้อไงก็ไม่ซื้อไงก็อดทนเอาเพราะว่าอุ้ยร้อย
อืม ฮะ ไม่อดทนหรอกผมดูทรงพี่แล้วเดี๋ยวไปซื้อหวยใต้ดินชัวร์เลย <laughs> ผมดูหน้าตาแล้วพี่ไม่อดทนกับเรื่องพวกนี้
ยี่สิบสามสิบบาทไม่เป็นไร คือพอพอมันได้ลุ้นไงได้ลุ้นนะฮะไม่ได้คิดอะไรมากเพราะยี่สิบสามสิบบาทข้าวแกงก็ไม่ได้แล้ว
<laughs> ครับ อ่า ฮะ
ถูกไหมฮะ
อ่าเอาวันนี้มีข่าวเยอะนะครับเดี๋ยวจะสรุป
อันนี้ก็คือ อ้าวเช้าวันจันทร์ที่สิบหกนะครับ
หลายเรื่องเลยนะครับดูหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษก่อนนิดนึง
ฮะ ครับ
เพราะว่าสองฉบับนี่พาดหัวเรื่องเดียวกันเลยเรื่องนี้ฮะ
อืม
เนี่ยครับเรื่องเกี่ยวกับการเปิด สัมปทานสำรวจและผลิตปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ครับ
ก็คือรัฐบาลเนี่ย เลื่อน deadline ออกไปในการที่จะให้เอกชนยื่นซองเข้ามา
ฮะ
ปกติวันที่ สิบแปด ใช่ไหมฮะ
สิบแปดกุมภาพันธ์ก่อนตรุษจีนหนึ่งวันฮะ
อ่าแต่อันนี้บอกว่าเลื่อนออกไปก่อนเดี๋ยวเราวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่าเลื่อนออกไปอย่างเงี้ยมันดีหรือไม่ดียังไง
เรื่องไปก่อน ครับ ฮะ
รวมไปถึงรัฐบาลท่าทีก็รับฟังมากขึ้นนะฮะ
ฮะ
ยี่สิบ กุมภาพันธ์
ครับ
จะมีการเปิดเวที
ก็จะเปิดเวที ฮะแล้วก็วันนี้จะวันนี้จะมีความชัดเจนเพราะว่าบ่ายสองโมง
เปิดทำเนียบเลย ครับ
นะครับบิ๊กตู่จะประชุม
อืม
คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติที่ทำเนียบ
ครับเมื่อสักครู่นี้เดอะเนชั่นนะครับ
ครับ
คราวนี้บางกอกโพสต์นี่บางกอกโพสต์ก็เรื่องเดียวกันครับเนี่ย
ครับ
Gov agree delay to oil
ฮะ
gas bidding นะฮะก็คือเลื่อนการยื่นซองประมูล จากเดิมหมดเขต สิบแปด กุมภาพันธ์
ครับ
เลื่อนออกไปยังไม่ได้มีความชัดเจน
ฮะ ว่ากี่เดือน
ว่าจะเลื่อนไปถึงวันไหน
ครับ
นะครับอันนี้คือหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษสองฉบับมันสะท้อนว่าเขาสนใจเรื่องนี้กันต่างประเทศนะครับเป็นเรื่องใหญ่ในสายตาต่างประเทศซึ่ง
ครับ ฮะ
แล้วก็เช่นเดียวกับเรื่องนี้แหละฮะตรุษจีนโอ้ภาพนี้สวยมากพี่เบิ้ม
ไหน
นี่ฮะ นี่
ที่ไหนเอ่ย
เอ่อน่าจะเป็นที่เดี๋ยวนะฮะผมดูก่อนสมุทรปราการนะ
สมุทรปราการ
อ่านี่แหละครับ เป็น Chinese New Year Come to Light
อืม
อ่า สวยงามนะฮะ
ฮะ
แสง สวยงามมากครับอันนี้บางกอกโพสต์นะครับ
ครับ ครับ
อ่ะ
ตรุษจีนวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะฮะอย่าลืมแตะเอีย
ไทยรัฐว่าไงฮะ
อ่างเปานะครับของแต่ละนี่เล่นเรื่องการเมืองใหญ่เลย
อืม
นะครับ ยุบิ๊กตู่ลุยปลองดองเจรจาทักษิณ
ครับ
สปชหนุนนิรโทษเชียร์ออกหน้าคุยคู่ขัดแย้งเพื่อไทยเด้งรับแนะใช้มาตรา สี่สิบสี่ประชาธิปัตย์รีบโดดขวางลำ
ครับ อืม
อันนี้คือ
สปชนี่คือไม่ใช่ทั้งองค์กรนะครับ
ฮะ
ใครฮะในในข่าวนี่
อาจารย์วันชัยสอนสิริครับ
อ่ อาจารย์บรรชัยเหรอ
นะครับ จามันชัยครับ
อาจารย์คุณอันนี้ด้วยเปล่าคุณ คุณอะไรนะที่เคยอยู่สถาบันพระปกเกล้าอ่ะพลเอกอะไรน่ะ
อ๋อ พลพลเอกอะไรอยู่อยู่
เอกชัย
เอกชัย
อืม
ศรีวิราช
เห็นด้วยเปล่า
เห็นด้วย
อ่าเห็นไหม
นะครับ พรรคเพื่อไทยเห็นด้วย
ครับ
ประชาธิปัตย์เห็นด้วยแต่มีเงื่อนไข
อืม
นะฮะอันนี้ก็คือข่าวใหญ่ในหน้าหนึ่งของไทยรัฐเช่นเดียวกันกับหนังสือพิมพ์หัวสีอย่างเดลินิวส์นะครับ
ครับ เรื่องเดียวกันเหรอฮะ
เรื่องเดียวกันเลย
อืม
นะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้หาข่าวยากฮะมีข่าวนี้เป็นประเด็นเดียวเลยปลองดองจะสำเร็จได้สปชแนะบิ๊กตู่นัดเจรจาทักษิณ
ครับ อืม
วันชัยยอมรับแก้วิกฤตได้ตรงจุดเพื่อไทยหนุนกรรมการปลองดองแห่งชาติ
ครับ
คือคณะเนี่ยจับตาอาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์เพราะอาจารย์อเนกเป็นประธานกรรมาธิการ
อืม วันที่สิบแปดจะมีการเสนอให้ตั้งกรรมการปรองดองแห่งชาติ
นะครับ ครับ ถูกต้องฮะอ่า
อืม
แล้วก็น่าจะน่าจะแล้วเสร็จกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญน่าจะแล้วเสร็จวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์
ครับ
นะครับก็ต้องจับตาดู
แต่มันแปลกไหมครับพี่เบิ้มพอเราได้ยินคำว่าปรองดองช่วงหลังเนี่ย
ครับ
กลายเป็นว่าเราจะ คือเข้าใจไปโดยอัตโนมัติเลยว่าปรองดองนี่คือนิรโทษมันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วช่วงหลังเนี่ยซึ่งจริงๆมันไม่ใช่
มันไม่ใช่คือพลเอกประยุทธ์ก็เคยอธิบายเนี่ยฮะ
เออ
ว่ามันคนละเรื่องกันนะ
ครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตั้งหลักว่าไอ้ปองดองเนี่ยมันต้องนิรโทษนะฮะอย่าเพิ่งตั้งหลักไปแบบนั้น
ฮะ อืม ฮะ
อ่าเพราะว่าประชาชนบางส่วนเนี่ยพอได้ยินอย่างนี้ก็เริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วเริ่มรู้สึกเบ้ปากแล้ว
อ่า
ท่านต้องมีความชัดเจนนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ไปนี่ปองดองนี่ก็คือไปนิรโทษให้คนโกงอย่างเงี้ยประชาชนเขารับไม่ได้อยู่แล้ว
ฮะ ไม่ใช่ฮะเพราะว่าคือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันมีกฎหมายของมันอยู่แล้ว
ถูกต้อง
นะครับทีนี้ในกรอบของการปลองดองเป็นอย่างไรนี่ต้องรอฟังทางสปชเขา
ครับ
นะครับเขาจะเสนอมาในในรูปแบบไหนนะครับส่วนคมชัดลึกก็เหมือนกันนะครับสปชดันเจรจาแม้วเชื่อเป็นหนทางปลองดองจี้บิ๊กตู่ถกคู่ขัดแย้ง
ครับ
ทีมทนายปูถกสู้จำนำข้าวมีเรื่องจำนำข้าวด้วยนะฮะ
อ่า
รัฐชะลอสัมปทานพลังงาน
ครับ
นักศึกษาเมินโดนจับชุมนุมต่ออันนี้ สองสาม เรื่องเอามารวมกันเลย
ครับ
ของคมชัดลึกนะฮะ ส่วนของข่าวสด ข่าวสดก็ยังให้น้ำหนักกับสี่นักศึกษานะครับที่ชุมนุมอยู่ที่หน้าหอศิลป์
ครับ
เมื่อวันวาเลนไทน์ก็ต้องไปส่งดอกกุหลาบกันนะแต่นี่ชุมนุมอยู่หน้าหอศิลป์เย้ยคสชไงเขาก็เลยจับเอานะฮะยันเคลื่อนไหวต่อสี่ผู้ต้องหาไม่รับเงื่อนไขคสช
อืม ครับ
ไก่อูยันไม่ปิดกั้นแต่อย่าผิดกฎหมาย
อืม
สนชไม่สน ดันพรบศาลทหารสปชหนุนตู่จับคู่ถกปลองดองนะฮะ
ครับ
อ่านะครับเรื่องของพรบศาลทหารนี่ก็คือทาง Human Rights Watch เขาคงไม่ได้อ่านรายละเอียดทั้งหมดนะฮะเป็นการเข้าใจผิดนะครับแล้วก็ข่าวก็เลยพาดหัวออกมาเช่นเดียวกับหนังสือพิมพ์
ครับ
ข่าวการเมืองครับน้องสันติสุขฮะ
เป็นไงครับ
ของแนวหน้าบอกสปชหนุนบิ๊กตู่คนกลางจับเข่าคุยแมวดึงสองขั้วนั่งถกปลองดองชี้ถ้าไม่ทำปฏิวัติเสียของแน่เพื่อไทยตั้งแง่ทักษิณไม่ใช่ปัญหากรรมาธิการยกร่างผุดกรรมการปลองดองมีอำนาจออกพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษนะฮะ
อืม เดี๋ยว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 นะฮะถ้าไม่ทำนี่ก็คือถ้าไม่คุยกับทักษิณนี่ปฏิวัติเสียของ อย่างนั้นเหรอ
ก็เข้าใจว่าคือถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ทำเรื่องปลองดอง
ฟังพาดหัวเร็วๆ
คือเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือมีอำนาจ
อ๋อ ครับ
มีอำนาจแล้วเนี่ยควรจะทำ
อืม
นะฮะควรจะทำให้สำเร็จในยุคนี้เพราะว่าถ้าหากว่าให้ฝ่ายการเมืองมาทำเนี่ย
ครับ
คือฝ่ายการเมืองเป็นคู่ขัดแย้งกันเอง
อืม
นะครับฝ่ายค้านกับรัฐบาลเนี่ยทำให้สำเร็จ
ครับ
ก็เลยคิดว่ารัฐบาลของคสชเนี่ยเป็นรัฐบาลคนกลาง
อืม
น่าจะทำตอนนี้เลย
ครับแต่
ถ้าไม่ทำก็ทำก็หลังจากนี้ก็จะทำให้ความขัดแย้งเนี่ยยังคงอยู่
ครับ แต่ถ้าเกิดปรองดองมั่วๆเนี่ยอย่าว่าแต่ปฏิวัติเสียของเลยครับ
ฮะ
จะเสียคนเอา อันนี้ผมบอกเลย เออถ้าถ้าปลองดองมั่วๆนะ
ฮะ
ถ้าปลองดองแบบล้างผิดให้คนโกงอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์ชัดเจนแล้วท่านพูดชัดเลย
อืม ฮะ
มันไม่ได้ไปทำอย่างนั้นอ่ะมันไม่ได้
มันไม่ได้คอร์รัปชันโกงมันไม่ได้หรอกมันคือไม่อย่างนั้นก็ก็ไอ้พวกที่โกงสนามฟุตซอลมันก็ได้ด้วยสิถูกไหมฮะ
อ่า ครับ
มันก็บอกว่าเอาผมก็ต้องปลองดองด้วยไม่งั้นคนที่ติดคุกอยู่ในติดคุกตารางตรงนี้นะฮะเรือนจำพิเศษกรุงเทพเรือนจำอะไรต่อมีอะไรทั่วประเทศก็ปล่อยเขาออกมาหมดสิ
อ่า อ่ะ อ่า ไอ้อะไรนะเนี่ยมัทุจักรอะไรเนี่ยไอ้ยักยอกทรัพย์ยักยอกบัญชีพวกนี้ไปเนี่ย
ฮะ ก็บอกว่าปลองดองผมหน่อย
กลับมาหมดเลย
ฮะปลองดองผมหน่อย
ครับ
มันจะได้ยังไงไอ้พวกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็บอกว่าปลองดองผมหน่อยเอออย่าเอาผมติดคุกเลย
เออ ฮะ
ผมด่าในหลวงอยู่เปล่าๆอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะครับมันก็ต้องมีขอบเขตของมันนะฮะ
เออ ครับ อ่า
อ่าชงบิ๊กตู่ลุยปลองดองนั่งคุมเองนัดคู่ขัดแย้งหาข้อยุตินะครับปล่อยอานนท์กับพวกอันนี้นักศึกษาจี้เลิกอัยการศึกออสซี่ร่วมเวทีอุดรปูไปบินกลับกทมนะครับอ๋อแม่กับลูกนี่บินกลับเป็นข่าวด้วยเหรอเนี่ย
ครับ
นะฮะอ้าวแล้วก็ของ ไทยโพสต์ฉบับสุดท้ายนะครับ กรรมการปลองดองระอุ
อืม
ประชาธิปัตย์เมินตำรวจจับมือโจร
ครับ
ขี้ข้าโดดหนุน ชงบิ๊กตู่บินคุยแมวนะครับเออใครฮะขี้ข้าฮะน้องสันติสุขฮะ
อืม ไม่รู้ใครฮะ
เหรอฮะ
เดี๋ยวในเนื้อข่าวเนี่ยผมเดามีในใจตอนนี้สองสามคนอะ
<laughs>
<laughs> ที่ที่สื่อมวลชนเขาจะพาดหัวว่าขี้ข้าได้เนี่ย
เขายังได้เขายังได้เงินเดือนอยู่เหรอ
เออ
อันนี้เป็นพม่าหรือเป็นเขมรฮะขี้ข้าเนี่ย
มันมันต้อง มันต้องสุดๆจริงๆอะสองคนนี้ต้องโดดเด่นจริงๆอะเอออยู่ในอยู่ในอยู่ในใจผมตอนเนี้ยเดี๋ยวดูว่าใช่หรือเปล่า
เหรอฮะ
<laughs> นะครับเอ้า
อ้าวทุกทุกฉบับเลยมันเรื่องเรื่องปองดองอย่างเดียวฮะยกเว้นข่าวเศรษฐกิจ
ครับเศรษฐกิจ สองฉบับครับ
ฮะ
เศรษฐกิจนี้ไม่ปองดองนะครับนี่ฮะโดยเฉพาะกับคนโกงเนี่ยไม่ปองดอง
อ่า ครับ
ฟ้องห้าแสนล้าน คลังรับลูกปปช
ฮะ
ฟันข้าวเสียหาย
อืม
เลื่อนปิดบัญชีมีนาคม เจ๊งเพิ่มอีกนี่เลื่อนปิดบัญชีเดือนหน้านะครับ
ครับ
คาดสต็อกข้าวเจ๊งอีกสองแสนล้าน
อ่า
เตรียมฟ้องชดใช้ห้าแสนล้าน
ฮะ
อ่าเดี๋ยวไปว่าในรายละเอียดกันนะครับอันนี้ Post Today นะครับ
ครับ ฮะ
ด้านล่างครับนี่อันนี้แนะนำถามพี่เบิ้มสนใจสโมสรฟุตบอลสักสโมสรไหมฮะ
ฮะ สโมสรฟุตบอลนะฮะ
ตอนนี้คนไทยกำลังฮิตไปซื้อสโมสรฟุตบอลในยุโรปกัน
เขาซื้อทำไมอ่ะ
เอ้า
ฮะ
ลงทุนทางธุรกิจแถมได้มีชื่อเสียงในทางสังคมในยุโรปด้วย
เหรอฮะ อ๋อเหรอ
เพราะลงทุนปุ๊บนี่ดังเป็นข่าวไปทั่วยุโรปเลยนะ
อืม
ตอนนี้คนไทยไปซื้อสโมสรในอังกฤษแล้วหลายสโมสร
ฮะ
มีอะไรบ้างฮะเลสเตอร์
อ่า
เรดดิ้ง
อ่า
อ่าแล้วก็อะไรล่าสุดอีกทีมหนึ่ง
เลสเตอร์นี่ใคร
เลสเตอร์นี่กลุ่ม King Power ไง
อ๋อ King Power อ๋อเขาเขาเอาโลโก้
อ่า
King Power ไปติดเสื้ออยู่นะฮะ
ครับ เรดดิ้งเนี่ยอีกอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะ
Reading อืม
คนไทย
ฮะ
แล้วก็อีกทีมหนึ่งเชฟฟิลด์เวนส์เดย์จำได้แล้วอ่านี่ก็กลุ่มคนไทย
เหรอ
อ่าเป็นในเครือของบริษัทที่ผลิต อาหาร กระป๋องอะไรแบบนี้ในประเทศไทยเราบริษัทใหญ่
อืม ฮะใช่ใช่สามแม่ครัวป่ะ
นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> นะครับมีสามทีมในอังกฤษ
ไม่ถ้าเกิดว่าสามแม่ครัวไปซื้อแล้วเอาตาสามแม่ครัวไปติดปากกระป๋องตาสามแม่ครัว
เออ โอ้เจ๋งกันนะ
ฮะ
เออ
โอ้ฝรั่งกินไอ้เผ็ดเลยวิ่งเข้าห้องส้วมเลยนะ
ก็จะ <laughs> คือเขามีสามทหารเสือใช่ไหม
อ่า
ในในเป็นวรรณกรรมของยุโรปเราไปถ้าเอาสามแม่ครัวไปนะ
ครับ ของไทยจะมีสามแม่ครัว
เป็นสามแม่ครัว
มีครกมีสากเรียบร้อยตะหลิวพร้อม
เออ work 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 แต่นี่ครับ
เออ
เตชะอุบลจ่อซื้อเอซีมิลาน
เตชะอุบลเหรอ
อ่าเตชะอุบล
นามสกุลเตชะอุบลเคยได้ยินไหม
ทายาทคันทรีกรุ๊ป
ที่กลุ่มเตชะอุบล
เสนอซื้อเอซีมิลาน
เอซีมิลาน
สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านคาดได้ข้อสรุปสิ้นเดือน
ตอนนี้อยู่ในอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ของตารางของ กันโชซีเรียอาใช่ไหม
โอ้ไม่ได้ดูเลยครับ
เอซีมิลานใช่ไหม
ไม่ได้ดูเลยฮะ
เอซีมิลาน
แต่ยักษ์ใหญ่อะครับเอซีมิลานเนี่ยคือแค่ชื่อแบรนด์เขาเนี่ย
ฮะ อืม
มันก็ไม่รู้มูลค่าเท่าไหร่แล้วอะ
เสื้อเสื้อทีมเขาแดงดำเนาะ
ใช่ครับ
ปีศาจแดงดำใช่ไหม
ปีศาจแดงดำ
โอ้ สมัยเด็กๆจำได้ฮะ
นั่นแหละ อ่าดังมาก
ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ดู
ครับอ่าแล้วก็เจ้าของเนี่ยก็คือ เจ้าของคนคนที่เป็นประธานอยู่เนี่ยก็คือ
นะฮะเบลูสโคนี่เหรอ
เบลุสโคนี่ที่เป็นฝาแฝดกับทักษิณอ่ะมีมีพฤติกรรมคล้ายกันเลยอ่ะ
เหมือนทักษิณน่ะเหรอฮะ เหรอฮะ
ไปแทรกแซงสื่อซื้อสื่อแล้วก็ถูกดำเนินคดีเหมือนกัน
อ๋อ อ่าซื้อสื่อเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของพวกไอ้ธุรกิจไอทีใช่ไหมฮะไอ้แก้กฎหมายเอื้อผลประโยชน์ให้กับตัวเอง
ครับ เหมือนกันเด๊ะเลย
ใครลอกใครเนี่ยฮะทักษิณกับเบลูสโคนี่เนี่ย
ครับอันนี้เศรษฐกิจนะครับ
นะฮะ แต่ว่าอายุยืนเหมือนกันทั้งสองคนเนาะ
ฟ้องทุเรียนโพสต์ทูเดย์เนี่ย
ฮะ
ก็ห้าแสนล้านใช่ไหม
ห้าแสนล้าน
กรุงเทพธุรกิจ
ครับ
น้อยกว่าหน่อยห้า สองแสนล้านครับ
อืม
อ่าแต่ไม่ได้ไปฟ้องใคร
ฮะ
วันนี้ครับเดี๋ยวจะลงรายละเอียดเรื่องนี้เลย
เหรอฮะ
เน้นสินเชื่อรากหญ้าดอกเบี้ยต่ำพักหนี้เกษตรกรแบงก์รัฐชงสองแสนล้านแก้จน
นี่พี่ได้พี่ได้พี่เดี๋ยวรากหญ้า
เหรอฮะ
ฮะ
อันนี้นี่คสช.สั่งลุยเองนะฮะ
สั่งลุยเหรอ
อ่าเพราะว่าคสช.โดยคณะกรรมการยุทธศาสตร์เนี่ย
ครับ
ให้การบ้านบรรดาธนาคารของรัฐไปทุกแห่งเลยนะ
อ่ามีอะไรมีธอสอาคารสงเคราะห์
ครับ
มีธกสธนาคารเกษตรมี เอส เอ็ม อี Bank แล้วก็มีแบงก์ออมสิน
ครับ อ่า
อ่าสี่แบงก์
วันนี้เขาจะส่งการบ้านกัน
ฮะ
แล้วก็จะมีการประชุมกัน
สองแสนล้านเลยเหรอ
สองแสนล้านครับมาตรการนี่สารพัดนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้ครับ
ฮะ อืมฮะ มีไหมให้กู้ไปเล่นไฮโลหน้าร้อนนี่มีไหม
ไม่มีครับเออเนี่ยไม่ว่าจะเป็นออมสิน
เหรอ
เอส เอ็ม อี Exim Bank เอาเดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันจะได้เตรียมกู้
อ่า อันนี้ช่วยชาวบ้านหรือให้ชาวบ้านเป็นหนี้นี่
เพิ่มสภาพคล่อง
เหรอ
อ่า
แล้วแล้วเอาดอกเขาไหม
อย่างน้อยก็ดอกเบี้ยก็ถูกกว่านี้นอกระบบอะ
อ๋อนึกว่าแจกฟรี
อ่า เอาไม่แจกครับของฟรีไม่มีในโลกครับ <laughs> อ้าวนี่ก็คือประเด็นใหญ่ๆนะครับมาดูเกร็ดข่าวชาวบ้านนิดนึงพี่เบิ้มอยู่ในไทยรัฐฮะ
<laughs> เสียใจด้วย ครับ ฮะอ้าว ไทยรัฐเหรอ
เอกชัยศรีวิชัยด้านล่าง
โอ้เอกชัยศรีวิชัยหมากัด
อ่าเป็นไงฮะ
นี่เอกชัยศรีวิชัยช็อกเอกชัยศรีวิชัยยุบวงดนตรีลูกทุ่ง
ครับ
บอกว่าเดินสายคอนเสิร์ตมาสามสิบปีแล้วเบื่อ
อืม
จะเบนเข็มไปทำงานโทรทัศน์เหรอฮะมาจากรายการเช้าเหมือนเรานี่เหรอฮะ
อ๋อ ไม่รู้ว่ารายการช่วงไหนแต่เขาก็จะไปอยู่ช่องดิจิทัลนะครับ
โอ้โหเอกชัย ศรีวิชัยสะเทือนวงการลูกทุ่งเอกชัยศรีวิชัยนักร้องดังชาวใต้ประกาศกลางเวทีคอนเสิร์ตยุบวงดนตรีอลังการสิ้นสุดเดินสายหนึ่งพฤษภาคมแจ้งเหตุผลอยู่วงการมานานอยากสร้างประวัติศาสตร์ให้จารึกเอาไว้
อ่า ครับ อืม
นะฮะโอ้เขาร้องเพลงโด่งดังมาก
เพลงอะไรครับ
นะครับพี่รู้จักหมากัดนั่นแหละฮะ
หมากัดร้องไงฮะ
ร้องยังไงก็ไม่รู้หมากัดกัดหมาหมากัดอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ที่ทะลึ่งทะลึ่งหน่อยใช่ไหม
<laughs> อ่าแน่นอนฮะมันจะมีเพลงเพลงหนึ่งที่ทะลึ่ง
เออ ครับ
แต่ว่าเพลงลูกทุ่งมันก็ต้องมีแบบนี้เป็นสีสัน
อ่าโอ้ยุบวงเลยเหรอฮะยุบวงเลยฮะ
ต้องทะลึ่งนิดนึงฮะ ยุบวง นะครับ
เขาเขาอยู่มากี่ปีครับพี่เดินสายนี่
เขาบอกว่าสามสิบปีนะแป๊บแป๊บสามสิบปีแล้ว
สามสิบปี ส่วนใหญ่ก็อยู่ทางใต้ใช่ไหม
อยู่ทางใต้ฮะหากินทางโน้นนะฮะสบายใจแรงใต้ได้สบายเนี่ยอืม
อ่า ครับ เดี๋ยวให้คุณเทพไทยเสนพงษ์ไปเปิดวงแทนเพราะช่วงหลังนี่พรรคประชาธิปัตย์นี่ร้องเพลงกันจ้าละวันเลย <laughs> โดนนำโดยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
<laughs> เอาถ้างั้นก็เปิดคอนเสิร์ตเลยนี่ นะฮะใช่ไหม
<laughs> เอาทำไปเล่นไปเขาทำจริงนะ
คอนเสิร์ตเปิดหมวก
ครับ
นะฮะหาทุนไว้เลือกตั้งรอบหน้า
เออ ไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ให้เคลื่อนไหวทางการเมือง
เอาก็นี่มันคอนเสิร์ต
ถ้าไปได้ก็คือไปในเอาไปหาทุนเลือกตั้งไงมันการเมืองไหมล่ะ เออมันต้องไปแล้วก็เอาเงินบริจาควัดที่ในพื้นที่อย่างเงี้ยได้
อ่า เหรอฮะ บริจาควัดธรรมกายอย่างนี้
ไม่ใช่ นะฮะอันนี้ก็เป็นเอาข่าวมาฝากพี่น้องชาวใต้นะครับ
<laughs> ครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับเดี๋ยวลงรายละเอียดเรื่องนี้สั้นๆนิดนึงกระทรวงเกษตรหวั่นปลาทูหมดปิดอ่าวไทยสามเดือนขยายพันธุ์
ฮะ
เริ่มแล้วนะครับพี่เบิ้ม
อืม
ปิดอ่าวไทยสามเดือนเนี่ยคือเขาปิดกันประจำทุกปี
ครับ
นะครับปีนี้เริ่มแล้วนะครับตั้งแต่วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์
อ่า
จนถึงสิบห้าพฤษภาคมของทุกปี
ช่วงวางไข่เหรอฮะ
ใช่ครับเพื่อให้ทรัพยากรสัตว์น้ำในฝั่งทะเลอ่าวไทยเนี่ย
อืม
กำลังมีไข่
ครับ
วางไข่แล้วก็เลี้ยงตัวในวัยอ่อนเนี่ยให้เป็นช่วงพักฟื้น
อ๋อ ฮะ
สามเดือนนะครับสิบห้ากุมภาถึงสิบห้าพฤษภาคมของทุกปี
อันนี้ปลาทูจะทราบไหมฮะนี่
ปลาทูรู้โดยอัตโนมัติ
เหรอฮะ
เพราะมันเป็นวงจรชีวิตเขาพี่เบิ้ม
อืม
อ่าคือพูดง่ายๆคือเราปิดอ่าวเนี่ยเพื่อไม่ให้ไปรบกวนวงจรชีวิตของสัตว์
เขาจะผสมพันธุ์
มันไม่ใช่ว่าพอเราปิดอ่าวแล้วเนี่ยเขาก็เลยผสมพันธุ์กันใหญ่ไม่ใช่
ฮะ อ๋อ
อ่าคือเขาเขาทำของเขาอยู่แล้ว
เหรอฮะ
เราแค่ไม่เข้าไปรบกวน
อืม
สามเดือนนะครับ
ครับ
แล้วใครไป ออกล่าในช่วงนี้เนี่ย
โทษเป็นไงบ้าง
<laughs> โทษเนี่ยก็คือทางปีนี้นะครับ
ฮะ
ทหารเรือตำรวจข้าราชการเนี่ย
ครับ
จะมีขบวนเรือตรวจการออกลาดตระเวนในทุกๆพื้นที่
สำหรับเรือประมงที่ไปกวนปลาทูผสมพันธุ์กัน
ถูกต้องแล้วก็จะมีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำด้วยสองล้านหกแสนตัว
ฮะ ฮะ จับได้โทษหนักคสช.ออกมาขังก่อนเจ็ดวัน
นะครับ ผมไม่รู้ว่าโทษขนาดไหนนะครับ
<laughs> เอามาปรับทัศนคติ
ซึ่งข้อดีเนี่ยเขาเคยมีการเก็บข้อมูลแล้วไอ้การปิดอ่าวนี่นะครับ
ฮะ ครับ อืม
ปิดอ่าวเนี่ยอาณาเขตพื้นที่ประมาณ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย ตารางกิโลเมตร
ครับ
อ่าวไทยนะครับ
โอ
ครอบ้คลุมพื้นที่บางส่วนของประจวบชุมพรสุราษฎร์
ฮะ
ห้ามใช้เครื่องมือทำการประมงบางชนิด
ครับ
ที่อาจส่งผลต่อการแพร่พันธุ์ของแม่พันธุ์และสัตว์น้ำวัยอ่อนในท้องทะเลอ่าวไทย
อืม ฮะ
โดยเฉพาะปลาทู
ครับ
สัตว์น้ำที่มีคุณค่าและความสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศ
ฮะ
ทั้งนี้การปิดอ่าวในบางพื้นที่เป็นการบริหารจัดการที่ทำมาต่อเนื่องหลายปีแล้ว
คือแล้วช่วงนี้มันจะทำให้ปลาทูแพงไหมอย่างเงี้ย
โอ้มันก็มันก็อาจจะเกี่ยวนะ
มันเรื่องของ demand supply เนาะ
ครับอ่าถ้าเกิดว่าออกไปหาแต่ว่าเขาไม่ได้ห้ามทุกชนิดนะเครื่องมือทำการประมงเนี่ยมันก็คงยังพอมีมาแก้ประทังไปได้
เพราะปลาทูมันอร่อยเนี่ย ครับ อืม ฮะ
มันมีการสำรวจข้อมูลมา
ครับ
เก็บข้อมูลมานะครับว่าช่วงที่ปิดอ่าวเนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าทำให้ความชุกชุมของสัตว์น้ำเพิ่มขึ้น
เอาแน่นอน
โดยเฉพาะปลาทูเนี่ย
ครับ
มีความชุกชุมเพิ่มขึ้น ก่อนกว่าก่อนกว่าก่อนปิดอ่าว
ฮะ
สามจุดสาม เท่า
โอ้
นี่คือต้องมองระยะยาวด้วย
พูดมาแล้วหิว
มองความยั่งยืนด้วย
พูดมาแล้วหิวเลย
พอคือถ้าไม่ห้ามนี่ไม่หิว
หิว ฮะ
พอเริ่มห้ามแล้วหิวทันที
เริ่มหิวทันทีอยากจะหาปลาทูทอดกับ
ครับ
น้ำพริกมากินซะแล้วล่ะเช้าเนี้ยฮะ
ผลผลิตในภาพรวมของปีห้าเจ็ดนะครับตลอดเก้าเดือนเนี่ยมีปริมาณการจับอยู่ที่
ครับ
เก้าหมื่นสองพัน ตันอันนี้ปลาทูนะครับ
อ่า ครับ
มากกว่าปริมาณการจับในช่วงเวลาเดียวกันของปีห้าสามถึงห้าห้า
อืม
เพราะฉะนั้นมันสะท้อนให้เห็นว่าโอ้พอเริ่มปิดอ่าวสามเดือนเนี่ยปีที่ปิดอ่าวเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าจับได้เยอะขึ้น
ฮะ
เออเพราะฉะนั้นนโยบายนี้ก็เลยทำต่อเนื่องกันมานะครับ
ครับ
ย้ำนะครับเริ่มแล้วนะครับสิบห้ากุมภาพันธ์จนถึงสิบห้าพฤษภาคม
ฮะ ครับก็ปลาทูก็รับทราบไว้ด้วยนะฮะปลาปลาทูทอดนี่ใส่อะไรอร่อยฮะน้องสันสุขฮะ
ใส่อะไรอร่อยแล้วฮะต้องใส่ลงไปในกระทะที่มีน้ำมันร้อนๆฮะ
ครับ เหรอฮะ อืม
ปลาทูทอด
พี่ว่าปลาทูทอดเสร็จแล้วเนี่ยใส่ปากมันอร่อยนะ เดี๋ยวขอขอแทรกนิดนึงนะครับพูดเรื่องอาหารการกินแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ เออ
มีข่าวด่วนมาจากต่างประเทศเลยนะฮะ
ทำไมฮะ
ส่งมาเนี่ยชอบทานช็อกโกแลตไหม
ครับ
ช็อกโกแลตไอ้ลูกกลมๆ
ชอบฮะ
ห่อสีทองทองนะฮะ
อืม
เออยี่ห้ออะไรทราบไหมไม่ได้ดูยี่ห้อใช่ไหม
เอามันก็หลายยี่ห้อนี่ช็อกโกแลต
อ่าที่ที่มันยี่ห้อดังๆอ่ะ เฟอเรโร
เหรอฮะ
ฮะ
ทำไมฮะมีอะไรฮะ
เจ้าของเขาตายแล้วฮะ
อ่า
นี่เจ้าของเฟอร์เรโรฮะ
<laughs> ผมจำเป็นต้องรู้ไหมเนี่ยในหน้าตาไงเจ้าของ
นี่นี่หน้าตาเป็นเจ้าของฮะคือพวกเด็กๆที่ชอบทานช็อกโกแลตอ่ะ
เออ ครับ
เฟอร์เรโรนี่เจ้าของเขาตายแล้ว
เออ
อายุแปดสิบหกปี
ครับ
คือช็อกโกแลตเนี่ยมันมีทั้งดีและเสียนะ
ครับ
ข้อดีคือบางคนบอกว่าทานช็อกโกแลตเนี่ยมันจะมันมีสารอนุมูลอิสระ
ครับ
ต่อต้านมะเร็งด้วยแหละนะครับทำให้แบบคือ คือไปบำรุงไปบำรุงเซ็กด้วย
ครับ
นะฮะแต่ว่า
จริงเหรอพี่เบิ้ม
เขาว่าอย่างนั้นนะ
บำรุงเซ็กด้วยเหรอช็อกโกแลตเนี่ย
บำรุงเซ็กด้วยนะทานช็อกโกแลตอ่ะ
โอ้ตายแล้ว
นะ คือวันวาเลนไทน์เขาให้ช็อกโกแลตกันไง
ฮะแล้วยังไงฮะ
บำรุงเซ็กไง
ให้ช็อกโกแลตกันแล้วก็พาไป
พาเข้าโรงแรมม่านรูดไง กินช็อกโกแลตมันจะหวานไงแต่ข้อเสียมันก็คือว่ามันหวานอ่ะ
ครับ เออ
มันหวานอาจจะทำให้มีเป็นโรคเบาหวานได้
ครับ
มันมีทั้งข้อดีข้อเสีย
เออ
นี่เจ้าของเขาตายแล้วแต่ว่าทำช็อกโกแลตขายอย่างเดียวน้องสันติสุขฮะ
ครับ
รวยอันดับสามสิบของโลก ขายช็อกโกแลตอย่างเดียวเขาบอกไปหาเศรษฐีลูกอม
เหรอ เออ
เนี่ยมีสินทรัพย์เท่าไหร่นะเดี๋ยวนะฮะของฟอฟเนี่ยเขาไปสำรวจมานะครับนายเฟอร์เรโรคนนี้มีสินทรัพย์ประมาณ
ครับ
เจ็ดแสนล้านบาท
อืม
พอๆกับขาดทุนเจ๊งจำนำข้าวคุณยิ่งลักษณ์เลย
ครับ
เจ็ดแสนล้านบาทโอ้โหเก่งมากนี่ช็อกโกแลตนี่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 ไงนี่ไง เฟอร์เรโรไง
ครับ
นะฮะ เจ้าของเขาตายแล้วแต่ว่าเขามีลูกสองคนนะครับสืบทอดธุรกิจเขาต่อไป
ครับ
นะฮะอันนี้ข่าวต่างประเทศมานะครับ
อ่ะพอมาพูดถึงเรื่องทรงเรื่องเซ็กเนี่ยเอาปิดท้ายเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเอาภาพมาให้ท่านผู้ชมชมนิดนึง
อ่ะ อะไรฮะ
เป็นภาพแบบจำลองตึกใหม่ในกรุงเทพมหานคร
อืม
เป็นรูปทรงเนี่ย พี่เบิ้มจะแปลกใจนะฮะ
อ่า
ว่ามันเป็นรูปทรงอะไร
ซิลเวอร์ลึงเหรอฮะ
<laughs> คล้ายๆอย่างนั้นเลยเอาแล้วลองไปดูลองไปดูเออ
จริงเหรอ ตึกไหนเนี่ย
คือเขาจะสร้างกันแถวแถวอารี สร้างกันแถวแถวอารี
ซอยอารีนั่นเหรอฮะแถวพหลนะ
ใช่ฮะ อ่าเดี๋ยวทีมงานเอาขึ้นมาดูหน่อยนะฮะ
อ่า อืมเป็นยังไงไหนขอดูหน้าตาหน่อย
คือ ลอนดอนเนี่ยเขาก็เคยมี
ครับ
อ่าแต่ว่าบ้านเราเนี่ยกำลังจะมีแล้วนะครับ
ฮะ
แถวแถวอารีเอาทีมงานมีไหมฮะ
อืม
จะเป็นตึกซึ่งรูปร่างเนี่ยหน้าตาคล้ายมาก
อ่า คล้าย
คือ ใช่เลยแหละ
อืม
อ่าเดี๋ยวเอามาให้ดูนะฮะ
มันชื่อตึกอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่เสิร์ชหาให้
เอามีไหมฮะ
ฮะ
ตึก มีไหมฮะอ่ะงั้น
อ่า
ผ่านไปเลยแล้วกันครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราพักก่อนดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวช่วงหน้าค่อยกลับมาลงรายละเอียดกัน
อ่าเดี๋ยวไปดูตึกกันนะครับ
มีทั้งเรื่องวันนี้เรื่องพักเรื่องหนี้
ครับพักนี่
ที่เกษตรกรจะได้รับการพักหรือไม่จะมีโครงการสินเชื่ออะไรมาอีก
ครับ ครับ
เรื่องสวนยางก็จะมีลงรายละเอียดให้
ครับ
นะครับรวมไปถึงเรื่อง
มีสวนยางเรื่องข้าว
ปองดอง
เรื่องปลองดอง
นี่เรื่องใหญ่เดี๋ยวพี่พี่เบิ้มลงรายละเอียดเรื่องนี้
อ่าเรื่องใหญ่ๆ เรื่องรอบยี่สิบเอ็ดนะครับอ่า
ครับ อ่า
สักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาครับ